ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันเขาร่มสักคันตัวที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มี
ไปแล้วนะ
ครับก็ขอสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนแคลคูลัส1กันนะครับ วันนี้อาจารย์จะขึ้นเรื่องใหม่ให้นะครับ ในเรื่องของ การเขียนกราฟนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่ที่นักศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้นะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ อย่าหลับนะครับ
ค่ะ
นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลักการเขียนกราฟอันดับแรกนะครับ ให้ฟังก์ชัน f(x) นะครับเท่ากับ0นะครับ ตุ้มตามครับ ไม่ทราบว่า คุณทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ครับ
เปล่าครับ
ไม่ใช่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะครับ ตั้งใจเรียนด้วยนะครับ
ครับครับ
เอามือถือเก็บด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่เก็บผมจะเก็บเองนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ1เท่ากับ0ขอโทษทีครับ ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ0ฉะนั้นเราหาอนุพันธ์ลำดับขั้นที่1ก่อนนะครับ แล้วก็
ว่าไหม โคตรร้อน ไปหม้อกันไหม เออวะ เออเฮ้ยรู้ยังวะได้ข่าวว่าพี่ปีสูงอ่ะชวนพวกกูไปกินเหล้าด้วยจริงวะเจ๋งดิ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เออดิ
เฮ้ยมีสาววะ
มีสาวไหมวะจะเหลือวะ
เฮ้ย
ตูมตามเรื่องไปเหรอวะ
เฮ้ยไปดิ
แล้วแบบนี้จัดเต็ม
เฮ้ย
อีกไปกินข้าวกันไหม
กินข้าวแล้วอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอีกเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน กินอะไรอ่ะ
กินข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวไปก่อนนะเว้ย
เออโอเคโอเค
Mr. Worldwide. Esto aquí es para las mujeres en la discoteca que están buenísimas, bellísimas, lindísimas. Y ya tú sabes el resto. Yo se lo doy DirecTV.
เฮ้ยอีกเนี่ยรุ่นพี่วะ รุ่นพี่เชี่ยอะไรเนี่ยเล่นมาก่อนชั่วโมงนึง งั้นสั่งอะไรก่อนดีกว่าไหม ว่าได้เออแม่งมึงอยากกินอะไร
กูสปายว่ะ
เอองั้นกูน้ำเปล่าแล้วกัน
ปลายก็แล้วกัน
งั้นกูกินไวน์ว่ะ
เอากูเล่า
เฮ้ย
ชน
เอาชนชนชน
เออ เออ แม่งแทงคอ
เฮ้ย
Yo vengo pa' lo mío, la dejo confundida como un calofrío. Pásame la boca, enrola el cigarrillo. Tú sabes que yo soy Armando Lío. So deja la muela, que a ti te gusta fiesta y gozadera.
เฮ้ยตูมตามนี่
No soy Home Depot, pero mami, dame más mamadera. Aprende una vela. No soy Alejandro
อ้าวตูมตาม
อ้าว
Fernando
มานั่งด้วยกันสิ
นิ่ม
Roberto. Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo cierto.
เอานั่งเลยนั่ง เลย นี่มาไงเนี่ย
ก็เรามาคนเดียวอ่ะ
เอาผมนี่หมดแล้วนิ่มเอา สักขวดอ่ะ
เฮ้ยจะดีเหรอวะ
แหมดีนะเอาให้เถอะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก
Mira que tú estás rica. Mira mami, yo vendo música, yo no vendo sueños. La diferencia es que lo de ellos rentado y lo mío yo soy el dueño. So olvídate, espírate y dígate, ya tú sabes pa' dónde
เอานิ่มหลับแล้วผมไปส่งนิ่มดีกว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรถ้าทางมึงไม่ไหวเดี๋ยวกูไปส่งเองก็ได้
เออ
นิ่ม นิ่ม
Yo soy Armando formando
ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวไปส่งบ้านเอง
ด้วยไหวไหม
ไปไปไปถ้าทางไม่ไหวแล้ว
เฮียอะไรปวดแล้วอ่ะชนอย่างเดียวนะเว้ยไม่แก้วเปล่า
มึงทำเชี่ยอะไรวะน็อต
ถ่ายคลิปตูมตามไงวะ
มึงนี่ไร้สาระว่ะว่ากูไปต่อกับผู้หญิงดีกว่าวะวันนี้กูได้คนนึง
ดีจ้ะเออโชคดีเว้ยระวังตัวด้วยนะมึง
เอ้ยไม่เป็นไรกูเอาอยู่
เออ โอ้สาขาเราหรือเปล่า นอนอยู่ไหนโจมนอนกอดกันอยู่ไปดูในคลิป กูขำก่อนเลย เฮ้ยเอ็กเมื่อคืนเป็นไงบ้างวะ
เฮียจัดหนักดีวะแม่งเหนื่อยทั้งตัวเลย
เจ๋งว่ะเฮ้ยตุ้มตาม
เฮ้ยตุ้มตามมึงอ่ะเป็นไงมึงวะ เล่ามาบ้างดิ
เฮ้ยเราเชี่ยอะไรวะ
เอาแล้วเมื่อคืนที่ไปกับน้องเขาอ่ะ
อ๋อเมื่อคืนก็โดนน้องเขาด่าดิมึง
แล้วมึงทำท่าไหนน้องด่ามึงวะ
เฮ้ยเงียบฟังก่อน
นิ่มบ้านนิ่มอยู่ไหนอะ
ฮะ
บ้านนิ่มอยู่ไหน
อยู่หมู่บ้านแอดทาวน์นะแต่พ่อแม่เราอยู่นะ
อ๋อ นิ่มถึงบ้านแล้ว
ฮะ
ถึงบ้านแล้ว
ฮะ นี่มันหมายความว่ายังไงอะ
เอ้านี่ก็ที่บ้านไง
ไอ้โง่ไอ้งี่เง่า
แม่งเจ๋ง
มึงทำเชี่ยอะไรวะ
เอ้านี่กูผิดเหรอวะกูต้องทำใช่ไหมเนี่ยกูถึงเป็นผู้ชายแท้อะ
เออถูกของมึงว่ะ
เฮ้ยพวกคืนพวกมึงจำได้มะที่ผับโซฟา มีผู้หญิงคนนึงเป็นเอดส์พวกมึงป้องกันกันยังวะ
กันแล้วดิ
เงียบไหมวะ
เปล่าเว้ยไม่มีอะไรสิ
แน่ใจไม่เป็นไร
เฮ้ยไปวะไปหิวข้าวอ่ะ
ไปป่าตองดีกว่ากูอยากไปป่าตอง
เออไปก็ได้ไป
ไปไหม
ไปกูหิวจะตายแล้ว
เออโอเค
เอ้าแอ แอตบเราทำไมอ่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างที่แอคิดนะ
แล้วมันเป็นยังไงล่ะ
เราเห็นเขามามากเราเลยไปส่งบ้านแค่นั้นจริง
เราไม่ได้โง่นะ จะมีผู้ชายสักกี่คนที่ทำแบบนั้น ถ้าไม่ใช่ตุ๊ดกับเกย์
ๆก็มีเราคนหนึ่งแหละที่ทำ
ถ้ายังทำตัวสนุกกับชีวิตขนาดนี้นะ เราเลิกกัน
แอ แอเดี๋ยวก่อนแอ
ฮัลโหล ใช่แน่หรือเปล่าอ่ะ เออแนนเป็นไรครับ ฮัลโหล ซักผ้าอยู่ อืมเธอก็เหมือนกัน โอเคแค่นี้แหละ
อีก อีก อีกทำไมเดี๋ยวนี้อีกไม่คุยกับเราเลยอ่ะ
เราเลิกกันเถอะ
อีก ทำไมอ่ะอีกเราทำอะไรไม่ดีหรือว่าอีกมีคนใหม่
เราเป็นเอดส์ อีดไม่รังเกียจเรา อิด พาเรามาที่นี่ทำไมอะ
เราก็จะได้รู้วิธีการปฏิบัติตัวไงจะได้มีความรู้เรื่องนี้มากขึ้น
อิด ขอบใจมากนะที่อยู่เป็นเพื่อนเราตลอดมา ครับผม
อีกสู้ๆนะ
ครับ
ขอเชิญคุณอภิวัฒน์ อักบักในห้องตรวจหมายเลข 6211 ค่ะ
อิดเราไปแล้วนะ
ครับสวัสดีครับ คุณอภิวัฒน์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวคุณอภิวัฒน์เชิญตรวจเลือดที่ห้อง F05 ด้านนู้นเลยนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอเชิญญาติคุณอภิวัฒน์ อักบัต ที่ห้องตรวจ 6211 ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับญาติของคุณอภิวัฒน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตกลงเขาจะมีโอกาสหายไหมคะคุณหมอ
เขาไม่มีอะไรมากนะครับเขาแค่พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็พยายามให้เขาเนี่ยทานอาหารเช้าด้วยนะครับระดับน้ำตาลในเลือดของเขาเนี่ยต่ำมานิดนึงนะครับ
ค่ะ ตกลงเขาไม่ได้ติดเชื้อเอดส์เหรอคะคุณหมอ
เปล่าครับสุขภาพเขาแข็งแรงดีผลเลือดเขาก็ปกติครับสบายใจได้ครับเดี๋ยวหมอจะให้ยาบำรุงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ครับไม่เป็นไรครับ
อิด บอกว่าไงบ้าง อิดเป็นไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อิงไม่ได้เป็นเอดนะอิงไม่ได้เป็นเอด
ฮะอะไรนะ
อิงไม่ได้เป็นเอด
จริงเหรอ อิดดีใจด้วย
เอาแอ
เอานี่เรียนฟิสิกส์เหมือนกันเหรอ
เปล่าโรงเรียนที่อาคาร6อ่ะแต่ก็ยังมีเวลาอีก40 นาทีก็เดินเล่นทีนี้ก่อน
งั้นนั่งก่อนสิ
จ้า เออแอช่วงนี้กับตูมตามเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็เรื่อยๆแหละมีอะไรหรือเปล่า
ก็เราจะอยากจะบอกว่าแอเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเลยนะที่ได้เจอกับตูมตามอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ก็ตูมตามมาเปลี่ยนชีวิตนิ่มเลยนะ
ตุ้มตามไปทำอะไรนิ่มเหรอ
ก็คืนนั้นอ่ะนิ่มกับตูมตามก็บังเอิญได้ไปเจอที่ผับใช่ไหมแล้วนิ่มก็เห็นตูมตามอ่ะนิ่มก็เลยเข้าไปทักตูมตามน่ารักมากเลยนะนิ่มก็เลยอ่อยเต็มที่เลยอ่ะ แล้วจากนั้นก็นิ่มก็เมา ตูมตามก็เลยอาสาไปส่งที่บ้าน จากนั้นนิ่มก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะนอกจาก เรื่องที่วัยรุ่นทั่วๆไปเขาคิดกันอ่ะ แต่อย่างนั้นเลยนะมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ ตูมตามก็ไปส่งนิ่มที่บ้านคืนนั้นนิ่มโมโหมากเลยนะนิ่มก็เลยคิดว่าตูมตามอะเป็นผู้ชายที่โง่ที่สุดคนหนึ่งเลยแหละที่นิ่มได้เจอมาแต่หลังๆเนี่ยนิ่มก็มานึกดูได้ว่า นิ่มคงจะหลงกับแสงสีมากเกินไป จนบางครั้งอาจจะทำให้นิ่มก้าวพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตไปเลยแหละ แอ แอ
ฮะ
ฟังนิ่มอยู่ไหม
ฟัง ทำไมตุมตามไม่เห็นเล่าให้เราฟังบ้างเลยล่ะ
ตูมตามคงจะกลัวว่าแอจะไม่สบายใจละมั้ง แต่ยังไงก็สู้ๆนะโทรหานิ่มได้เสมอเลย นี่ก็ใกล้ถึงเวลาเรียนแล้วเดี๋ยวนิ่มไปเรียนก่อนนะแอ
จ้า
จ้าบ๊ายบายแล้วค่อยเจอกัน
ดังในใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจ ฉันมีปลายทาง มีทาง เดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน